ง แล้วตีนใจเอาไปน้อยเลยเยกไปเลย ก้าวก้าวเป็นก้าวเป็น ทำใจทำอะไร แค่ตายปลื้อก็หวนลูกก้าวตกยิง แต่ลูกก้าวเออ ว่าไง จะเป็นเมียข้าหรือเปล่า เพื่อไงพี่หนูนุ้ย เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมจ้างลูกน้องไปจัดการน้อยแจ้ง ตาต้อยมัน เออ วันนี้กับ ท่านยักษ์ท่านชื่ออะไร ข้าชื่อว่ายักษ์คันธวุฒิอ๋อยักษ์คันตูด มาจากเมืองไหนเมืองช่องลม ก็เมืองรูวานนั่นแหละเรา แล้วมาใจ อยากมีเมียอยากมีเมียใช่ ครับได้ เจ้ายิ่งตกลงไว้ไปกับตุนหันเหรอครับ แล้วทำไมไม่ไปเดี๋ยว แกไปเก็บผ้าคนต่อเดี๋ยวใจ ประมาณยี่สิบนาทีแกมา เชิญ เจ้ายิ่งไปเอาผ้ากูไปช่วยห้ามอ๋อ พี่เท่งเจ้ายิ่งไปตัวเดี๋ยวใจผมยิกไปติดติดครับ ว่าไง มึงอยู่ที่นี่แต่เจ้าหญิงไม่มามึงตาย อ่ะ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย สำหรับกูไม่เคยกลัวใครเลย ขนาดกับยักษ์นี่กูไม่ใช่กลัวกว่าบ้าน แน่จริงแล้วมึงมาเลยไอ้ยักษ์เลยไอ้ยักษ์บาทหลวงไอ้เสื้อครอบไอ้ตายโอ้ ไอ้บาทหลวงโอ้ยไอ้จุกโอ้ย อย่าไอ้เท่งอย่าทำกูโอ้ยกูยอมแล้วโอ้ยอย่าแบบตายโอ้เสียกูแตกกับเบ็ด ลูกโอ้โอ้ยอย่าไอ้เท่งอย่าฆ่ากู อย่าอย่ามากูเฉียดคออย่าอย่าเชือดกู เดี๋ยวจะยิ่งเอ้ยเต็งเฉียดคอยักษ์แหละ น้อยเลย ไม่ต้องเคี่ยวเยอะนี่กันปลาหรือ กูก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูกราบเลยเรื่อยเองกูไหว้ ป้าป้าเก่งเหลือเกินมึงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูควักตัวเป็นลูกศิษย์มึงตั้งใจมึงเอาได้กูให้มึงอยากน้ำกูให้อยากนมโคกูไปให้อยากนมจากกูไปให้กูกินนมจากแต่กูไปเอาเอง เอ็มปนแล้วเตียน มึงอยู่ตรงนี้ ครับ ถ้ามึงอยู่ตรงนี้เจ้ายังไม่ขับมามึงตาย ผมเหรอ ใช่ จำดูได้เลยมา หอได้ตำจางจูง ทำเร็วรำน่วงปลายแก้น หอได้ตำยุงรำเพนเมื่อทำแล้วนาดแค้นเดิน ตานี้ก็อยากว่าตากวางเดินดง จะเดินไปไหน มาเลยเป็นอยากเดทนี้กับดูรา พอที่ว่า มึงจะหนีกูไปไม่ได้หรอก กูก็ไม่ใช่กูนี่ กูว่าข้าท่ายืนเปรตอยู่เนี่ย คำใช้มาหนึ่งคำเลยเจ๊ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เพื่อกาตางอาคมอัตทิกของผู้ที่ให้มาก็อยากนี้ยืนเก้งเป็นอีแนนไม่ดินไทยแลนด์ดินแดนไทยโลก